บ่อน้ำทิพย์ผาขาม มีพระแม่ธรณีบีบมวยผมไว้ให้ด้วย น้ำที่ออกจากนี่นะครับ เป็นน้ำซึมน้ำซับของ ป่านี้ทั้งหมดเนี่ยมีที่เดียวนี่แหละครับ ต้องทำ ที่กั้นไว้กัน สัตว์ป่าหรือวัวควายมาเหยียบย่ำนะครับ น้ำก็จะซึมไปทีละเล็กละน้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนก็จะมากอยู่ อันนี้ก็เยอะอยู่นะครับ ถือว่าเยอะไม่ได้แตะต้องอะไรเลยนะครับเนี่ย นี่แหละครับ น้ำมันคงจะอยู่ออกจากป่า ป่าของ ต้นไม้ลำธารนะนะ มันก็จะไหลมาเหมือนเราซับกระดาษที่ทิชชู่ซับน้ำไว้ก็ชุ่มอย่างนั้นแหละ แล้วก็ค่อยๆปล่อยออกมาตามรากฝอยนะครับ ทางวัดก็ได้เอาไป ต่อท่อลงไปใส่ถังกรอง ยังขาดเครื่องกรองน้ำครับ ก็ขอแผ่ปัจจัยอยู่ กับทางผู้มีจิตศรัทธานะครับ คงใช้เงินไม่มากหรอก แต่ผมเอาอาบน้ำอันนี้ดูแล้วนี่ เป็นน้ำด่างชัดเจนครับ เพราะว่าฟอก สบู่แล้วล้างไม่ค่อยออก ต้องเป็นต้องเป็นน้ำด่างแน่ๆเลย ถ้ากรองแล้วกินได้เลยนะเนี่ย นี่ครับท่านก็พักไว้ที่นี่ก่อน ตกตะกอนแล้วก็ ต่อลงไป แล้วก็มีก๊อกให้นะครับ ถ้าใครอยากจะ ล้างหน้าล้างตานี่ก็ได้นะครับ